วัสดีค่ะ วันนี้แอดมาอำเภอพร้าวนะ มาเดินดูตลาดนะคะ ที่นี่อำเภอพร้าวนะคะ นี่ ตรงนี้หน้าโลตัสนะ หน้าโลตัส ไปในตลาดกันค่ะ นี่มีขนมขายแพ็คละ10 บาท แพ็คละ10 บาท เดี๋ยวมาซื้อนะคะ เดี๋ยวค่อยมาแวะ ร้านขายขนมเส้น
เท่าไหร่คะ
ค่ะ
ขายขนมเส้น
เจ้า ขายดีกว่าเจ้า
เจ้า เอาไปได้
เจ้า ที่นี่ตลาดเป้าเนาะเจ้าเนาะ อันนี้น้องจะไปลง YouTube มาโฆษณาให้ จะได้ขายดิบขายดี
เจ้า
จ้า เดินไปดูค่ะทุกคน มันมีของขายเยอะ ชาวบ้านเอามาขายนะ นี่เป็นเนื้อสัตว์นะ เป็นเนื้อหมูเนื้อไก่อยู่ในนี้นะ เนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อวัวอยู่ในนี้นะทุกคน เราไม่เข้านะ เราเข้าตลาดผักแล้วกันเนาะ หมูไก่ที่ไหนก็มีขายนะ ข้าวแตน ข้าวแตน 3 ห่อ 50เดี๋ยวซื้อไปฝากยายอ้อยเว้ย นี่ <laughs> ซื้อไปผักฝากเพื่อน นี่ผักสด ผักสด ผักสด นี่ยอดฟักทอง สวยๆใหม่ๆเลย เฮ้ย งามขนาดเนาะ มาต่อใดเจ้า
ไหน
ฟักแก้วเนี่ย หย่อนฟักแก้วเนี่ยมาต่อใดนี่
10 บาทเจ้า
เหมาะล่ำ เดี๋ยวจะมาแวะ
มาแปลง
มา10 บาท ม่วง ไก่บ้านนี่ 135 เจ้า ไก่บ้านใหม่ๆ สดๆ จ้า โอ้ อันนี้นี่
5 บาท 20 บาท
โอ้ พอกินนะเนี่ย ซื้อไปไว้ มันต้องหิง ร้านน้ำพริก น้ำอ้อยนะ อันนี้น้ำอ้อย น้ำอ้อย ถุงเต้าใดเจ้าน้ำอ้อยก้อนเนี่ย
น้ำอ้อยก้อนถุง 25 ครับ
โอ้
ใหญ่ 50
เจ้า มีแคบหมู แคบวัว นี่ ร้านนี้ขายดี เคยซื้อประจำนะ เจ้านี้ซื้อประจำ ไปดูข้างนอกกัน ไปดูข้างนอกกัน นี่ผักสดๆทุกคน นี่ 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 เนี่ยผักอันนี้แกงอร่อยมากเลยนะนี่ปลาทู โอ้ยผักตุ่มป่า โอ้ยเตา ขายหอจะได้เจ้าเตาอ่ะ
10 บาทเนอะ เอาไปกินกะ10 บาท หม้อขนาดเสร็จเตานี่
หม้อขนาดแต่นะ
มาขายถึงวันละแต่ว่าถ้าบอกปอ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวผมจะมาแล้วปูขายยังได้เนี่ยปูเนี่ย
ได้10 บาทเอา
ปูก็10 บาท
แกนแกนเนี่ยค่ะ แกน
เอาใส่เตาเนาะ
จ้ะ ลองหมาน้องมาเดียวเนี่ย ปิดลองหมาน้องมาเดียวเนี่ย
ฮะ
เจ้ามาเดียว
อ๋อยังไม่ได้ขายแต่เอง
เอิ้นนะคะแต่ใช้ลองหมาเนี่ยค่ะ ตั้งแต่ว่าบอกปอขายเตาอะแต่ว่าบอกปอขาย
ขอแก้พออัน10 บาทเนี่ยเปิ่นจะได้กี่ห่อ
ใจถ้าปีเอาหลายหอก็ห้าหอ40เนี่ย
อุ้ย หนักล่ำ5 ห่อหนัก อันนี้ห่อละ10 บาท
พอแล้ว
เอาสัก3 ห่อ
สามหอ
จ้ะแล้วก็เอาปู
โห ถุง10 บาท
ลดได้กะ
ฮะ
10 บาทนะนี่
นี่10 บาท เจ้าขายถุงข้าวค่ะพี่ว่าแปลงใจอี้บะได้มันดูเปิ่น
เอาปู2 ห่อเดี๋ยวเปิ่นฝากไว้ก่อนเนอะ
เจ้า
อันนี้3 ห่อ
มันมีแต่อ่ะ เออ แล้วมันมีบะได้นะอีก
เปิ่นฝากไว้ก่อนเดี๋ยวเปิ่นมาเอา
เจ้าเนี่ยอันนี้มาก่อ
เออนั่นมีอยู่บ้านน่ะ
แล้วก็อันมะเขือเหรอ
นั่นเหรอ มีอยู่ เจ้า เอาตังไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเปิ่นมาเอา
เดี๋ยวมาเอา
ที่นอดิบ
สวัสดีเจ้าถุง 20 บาท
โอ้ยหมอขนาดเนี้ย
อันนี้ถุง30
โอ้ยขาวดีขนาดนะ
งามเนาะ
นี่เปิ่นจะไปลง YouTube เจ้า ตลาดนี่มาได้เลยเจ้าเนี่ย นี่ขายตึงวันเจ้า ค่ะ ถุงละ10 บาท10 บาทนะทุกคน นี่ก็10 บาท10 บาท ทุกอย่าง10 บาทนะทุกคน อันนี้20อันนี้20
เป็นยืดมือแล้วก็ดีละไปแล้วละ
กำละ5 บาท5 บาทนะทุกคน เนี่ย5 บาท มีผักขายมีเห็ดมียอดฟักทองมีไก่บ้าน นี่มีปลา นี่นะทุกคน บอน ผักกาด ดอกผักกาด นี่หน่อไม้ต้มไม่ต้ม20 บาท เห็ด จิกุงขายยังได้เจ้าเนี่ย
ตัว3 บาทเจ้า
ตัวละ3 บาทอ๋อขายเป็นตัว ปลาไหลสับแล้ว3 บาท แม่เนาะหน้านี่กำลังลง
มันยังมาห้องกันละเจ้า
อ๋อถ้ามันห้องมันแก่แล้วเนาะ
เจ้า มันซอกปูมัน
มันห้องหาตัว
เจ้า
กูมัน
มันน่ะเดี๋ยวนี้มันมัน
เออแม่เนาะ
ขายตัวจะได้ไหม ตัว3 บาทแม่
กล่องละ20 บาท
เจ้า ตำพริก
<laughs>
ตำน้ำพริกล้ำตำหนัวๆเนาะกับนอเหีย
แม่นแม่นกับหน่อต้มเปิงกันขนาดอะ
เจ้า ตัว3 บาท ครับ ครับเนาะ
แล้วเฮ็ดนี่ขายยังได้ถ้าเฮ็ดแดงเนี่ย
ไม่ได้นะเอาเรื่องอ่ะ30 บาทเจ้า
30 บาท
ไปแกงไปนึ่งกับน้ำพริก มันน่าเห็นลม20 บาทจ้ะ ให้เอากี่ตัว
นี่เห็ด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  นี่ เห็ดหอม ที่นี่เรียกว่าเห็ดหอมนะ อีสานเขาเรียกเห็ดตะไคร้นะทุกคนเห็ดตะไคร้นะหอมหอม เอาเนี่ยมาตัวใดเท่าเนี่ยถุงตัวใดนี่
9 บาท 3 ถุง 3 มัด 50
โอ้ยปอกินปอว่า3 มัด 50 บาท เห็ดนี่แล้วเจ้าขายอะไรเนี่ย
อันนั้นขีดละ25 บาท
โลละ 250
อันนั้น 150เจ้า
เอาไปคั่วเนาะ น้ำว้าหวีละ10 บาทลูกเบ้อเร่อเลย อย่างลูกก้ามาตักเอาคนเดียวกระหน่ำเดี๋ยวนี้เอาเปรียบขนาดนั้นน่ะ
เดี๋ยวได้แต่โอ้มาเดี๋ยวนี้
<laughs> อ๋อเพิ่นตักเพิ่นจังตัวลูก
อย่างกะอันชอบ
เต่ากันเอ๊ะเออ
30 บาท
ก็ได้ตักเอาอีก <laughs> จะได้โวย
เนี่ย
แล้วมาได้แถบเดียวเนี่ย
ก็ได้แค่ช่วยแม่เหมาเอามาให้เขาเพ่เนอะช่วยแม่เหมา
มาคนเดียวนะ โอ้ไม่กล้าคนลุมขนาด
เหลือพวกก็เปรียบไปเลยนะไอ้เฮ้ย
แม่ค้าคนลุมขายกับข้าวหมดแล้ว คนลุมคนลุม
ตัวลืมอ่ะ
กับข้าวคนลุม ขายดี ขนาดจำเอานะเนี่ย2 มัดวะ อันนี้งามกันเนี่ยยาย อันนี้เจ็ดหม้อนะเนี่ย
แม่น้องเอากระลำ200 ก็ยื้อหอยแมวอย่างเหลวมันยังเหลือเลยเข้าไปห้อย
กับผักกาดมาล่ำมาเนี่ยได้กับผักกาดอันน้องเป็น
มัดละ5 บาท มาซื้อกับข้าวไปขายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านเขาขายกับข้าวค่ะ
เจ้ามาสองถุง คุ้มเลย
ซื้ออย่างเนมเดี๋ยวนี้
ขนมข้าวต้มมันเนี่ยค่ะ ขนมข้าวต้มมันเนี่ยค่ะ
เอาไปอีกสองกล่องแล้วก็ในกล่องละ อ่ะอันนั้นเหมือนเดิม
เพราะว่าก็เอานี่ไปซาว
เอาหอยไปซาว
ซื้อขนมไปขาย แพ็คละ10 บาทจ้าขนม